ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรมขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ รายการของเรานะครับก็จะนำเรื่องราวสาระข่าวสารและข้อมูลที่น่ารู้เกี่ยวกับคนพิการมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำครับ รายการนะครับก็ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.มีช่องทางให้เลือกรับฟังหลากหลายนะครับ ทางสถานีวิทยุศึกษานะครับก็เป็น FM 92 MHz ทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่ moeradiothai.net ครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับก็เป็นแฟนเพจรายการวิทยุศึกษา FM 92 คุณผู้ฟังที่มีแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมทนะครับก็เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษาครับ และทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับก็ย่าน KU Band ที่ช่อง FM 92 ครับ รายการของทางสถานีวิทยุศึกษานะครับก็จะออกอากาศทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพ ของนายมณเฑียรบุญตันอดีตสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งท่านก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมไปนะครับเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา รายการรวมใจเป็นหนึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่เราจะมาร่วมกันไว้อาลัยนะครับแล้วก็รำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านอาจารย์มณเฑียรบุญตันหรือว่าท่านสวมณเฑียรบุญตันได้ทำไว้ให้กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงของคนพิการครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ฟังเราจะมาเข้าสู่ช่วงของรายการรำลึกถึงท่านสวมณเฑียรบุญตันครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ได้แจ้งข้อความผ่านไลน์กลุ่มสื่อมวลชนประจำรัฐสภาถึงการจากไปของนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับ ก็ได้แจ้งให้ทราบเบื้องต้นว่าท่านมณเฑียรบุญตันถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างรอรายละเอียดจากเจ้าภาพ แต่ว่าผลจากการชันสูตรศพนะครับก็ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันครับสวมณเฑียรบุญตันนะครับก็เป็นชาวอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2508 ตาบอดตั้งแต่กำเนิด เข้าศึกษาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ เรียนต่อที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ และสำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อด้านศิลปศาสตร์การดนตรีที่มหาวิทยาลัยเซนต์โอลาฟและมหาวิทยาลัยมินนิโซตารัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา นายมณเฑียรบุญตันนะครับยังเคยเป็นอดีตนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย อุทิศตนนะครับเพื่อที่จะผลักดันสิทธิของคนพิการตลอดมาและยังเป็นตัวแทนคนพิการคนแรกในประเทศไทยและคนแรกในอาเซียนนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติหรือว่า UN Committee Convention on the Rights of Persons with Disabilities วาระปี 2556 ถึง 2559 และอีกวาระหนึ่งนะครับก็คือปี 2560 ถึง 2563 ครับ นายมณเฑียรบุญตันนะครับก็สมรสกับนางยูมิ ชิราอิชิชาวญี่ปุ่นนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2540 ทั้งสองคนนะครับก็พบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนที่สหรัฐในปี 2533 นายมณเฑียรนะครับก็เริ่มรับราชการเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิคนตาบอดไทย เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโครงการ DAISY สากล นะครับหรือว่า Digital Accessible Information System นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตหนังสือเสียงแบบดิจิทัล และเป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ครับ ต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2550 นายมณเฑียรนะครับก็ได้รับแต่งตั้งเป็นวุฒิสมาชิกจากการสรรหา ในปี 2554 ได้รับแต่งตั้งเป็นวุฒิสมาชิกจากการสรรหาอีกครั้ง ส่วนปี 2557 นะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช. และปี 2562 ครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาไทยชุดที่ 12 ในปัจจุบัน ในปีพ.ศ. 2551 นะครับนายมณเฑียรก็ได้รับการยกย่องเป็นคนดีศรีสภา ถือเป็นนักการเมืองเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการยกย่องด้วยฉายานี้ ซึ่งภายหลังมีการยกเลิกฉายาดังกล่าวไปในที่สุด เนื่องจากสื่อมวลชนประจำรัฐสภา มีความเห็นร่วมกันว่าไม่มีสสหรือสวคนใดเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งนี้อีก คุณผู้ฟังครับนี่ก็คือข่าวนะครับการจากไปของท่านสวมณเฑียรบุญตัน ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะได้รับทราบผ่านสื่อต่างๆกันอยู่แล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะครับที่ได้มีโอกาสรู้จักกับท่านสวมณเฑียรบุญตันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ได้รู้จักท่านนะครับ ก็หลายปีนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาทำงานที่กรุงเทพครั้งแรกนะครับในปี 2546 นะครับ นั่นคือครั้งแรกที่ผมได้เข็นรถเข้ามา ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้มาอยู่อาศัยนะครับในเมืองใหญ่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาทำงานที่ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก หรือว่าเรียกสั้นๆว่า APCD นะครับ แล้วก็การมาทำงานในสถานที่แห่งนี้นี่เองนะครับที่เป็นที่แรกนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสเจอกับ ท่านสวมณเฑียรบุญตันนะครับซึ่งในขณะนั้นนะครับเราก็จะเรียกท่านว่าอาจารย์มณเฑียรบุญตันครับ ผมเจอท่านครั้งแรกนะครับในงาน Regional Workshop on Web-Based Networking นะครับหรือว่าการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการระดับภูมิภาค เรื่องของการสร้างเครือข่ายด้วยเว็บครับ ซึ่งก็จัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 2546 นั่นเองครับ และในงานนี้เองนะครับผมก็ได้มีโอกาสเจอกับท่านอาจารย์มณเฑียรบุญตันในขณะนั้นนะครับ ซึ่งท่านก็มากล่าวเปิด แล้วก็รวมถึงมาร่วมงานพิธีปิดด้วยนะครับ ความประทับใจแรกที่มีผมต่ออาจารย์มณเฑียรมี2อย่างนะครับ ก็คืออย่างที่1อาจารย์มณเฑียรทำให้ผมรู้ว่า คนตาบอดสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพราะตอนนั้นผมต้องบอกว่าเป็น เด็กเป็นคนพิการนะครับมาจากต่างจังหวัด เคยเข้ามาในกรุงเทพบ้างนะครับตอนนั้น ตอนที่สมัยยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา ก็ได้มีโอกาสเข้ามา ร่วมกิจกรรมต่างๆในกรุงเทพบ้างนานๆครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เคยรู้ว่า โลกมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยว่า คนตาบอดใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้เห็น อาจารย์ใช้คอมพิวเตอร์ให้ดูแล้วผมก็รู้สึกทึ่งมากนะครับแล้วก็ทำให้ผมมีความเกิดแรงบันดาลใจนะครับอยากรู้ว่า คนตาบอดเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ยังไง และเราจะต้องทำข้อมูลข่าวสารยังไงเราจะต้องทำเว็บไซต์ยังไงที่จะให้คนตาบอดสามารถที่จะใช้งานหรือว่าเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับได้สนใจแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องนี้นะครับอย่างเข้มข้นนะครับหลังจากที่ได้มีโอกาสเจอท่านอาจารย์มณเฑียรบุญตันครั้งแรกในวันนั้นนะครับ และอีกหนึ่งความประทับใจนะครับก็คือว่า อาจารย์เป็นคนที่ใช้งานภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากนะครับเนื่องจากว่าการจัดงาน ในวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นการจัดงานในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับก็จะมี ผู้นำคนพิการนะครับจากหลายๆประเทศนะครับเข้ามาร่วมประชุมแล้วก็ร่วมเรียนรู้วิธีการสร้างเว็บที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ ตอนที่ท่านมากล่าวเปิดงานท่านก็จะกล่าวเปิดงานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมรู้สึกประทับใจมากว่า คนตาบอดคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ดีสำเนียงชัดสำเนียงเป๊ะมากนะครับ ก็เลยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผมนะครับหรือว่าจุดประกายให้ผมเนี่ยนะครับ สนใจอยากจะพูดภาษาอังกฤษ ให้ได้อย่างอาจารย์บ้าง ครับนี่ก็คือความประทับใจ2อย่างนะครับที่ ได้ผลักดันนะครับให้ผมเนี่ยนะครับได้ทำ2สิ่งในช่วงแรกๆที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับก็คือ1นะครับ ผมได้เป็นคล้ายๆกับเป็นแอดมินนะครับของเว็บ ของหน่วยงานนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องคอยดูตลอดก็คือว่าจะออกแบบเว็บไซต์ยังไงให้คนตาบอดหรือว่าคนพิการประเภทอื่นๆสามารถเข้าถึงได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับรวมถึงก็ได้มีโอกาสไปอบรมนะครับเพิ่มเติมนะครับจาก งานที่หน่วยงานจัดในตอนนั้นนะครับ ก็ทำให้ผมมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้พอสมควรนะครับจนกระทั่งผมได้มีส่วนร่วมนะครับในการ ร่างมาตรฐาน เนื้อหาเว็บที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับร่วมกับทาง n e c t e c h นะครับซึ่งตอนนั้นทาง n e c t e c h ก็ได้ตั้งเป็นคณะทำงานชุดนี้ขึ้นมาและผมก็ได้มีโอกาสอยู่ในคณะทำงานชุดนี้แล้วก็ได้ร่วมกันนะครับ จัดทำเป็นมาตรฐานการเข้าถึงเนื้อหาเว็บไซต์ของประเทศไทยขึ้นมานะครับ ก็ประมาณปี 2550 นะครับ ก็นานหลายปีทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นผมเองก็ทำงานอยู่ในองค์กรระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นเป้าหมายในใจของผมก็คือผมก็อยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้คล่องแคล่วนะครับแล้วก็มีการใช้สำนวนภาษาที่สละสลวยนะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์มณเฑียร บุญตันทำให้ผมเห็นนะครับก็โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าก็สามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ จากแรงบันดาลใจในวันนั้นนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะพูดฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้คล่องนะครับสามารถที่จะเข้าประชุมนะครับขององค์การสหประชาชาติซึ่งใช้ภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างเป็นทางการได้นะครับและต่อมานะครับผมก็ยังมีอาชีพนะครับเป็นล่ามแปลภาษาไทยอังกฤษอังกฤษไทยนะครับ ซึ่งนั่นก็เกิดจากแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆในวันที่ผมได้มีโอกาสรู้จักกับ อาจารย์มณเฑียร บุญตันในปี 2546 ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ติดตามการทำงานของท่านอาจารย์มณเฑียร บุญตันนะครับในแวดวงคนพิการมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งทราบว่าท่านเองก็ได้ไปเป็นคณะกรรมการสิทธิคนพิการที่องค์การสหประชาชาตินะครับแล้วก็เป็นต่อเนื่องนะครับทั้ง2สมัย8ปีติดต่อกันนะครับ จนกระทั่งนะครับท่านมาเป็นสวอีกครั้งในปี 2562 นะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมทำงานกับ อาจารย์มณเฑียรหรือว่าท่านสวมณเฑียรนะครับในคณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เข้ามาในช่วงแรกนะครับก็จะ เข้ามาในช่วงหลังๆก็คือเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ จึงได้มีโอกาสทำงานกับท่านนะครับแล้วก็ท่านสวมณเฑียรนะครับก็ มอบความไว้วางใจนะครับให้ผมได้รับผิดชอบงานนะครับหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวก หรือว่า accessibility นะครับไม่ว่าจะเป็นในระบบขนส่งสาธารณะในพื้นที่สาธารณะในการพัฒนาเมืองนะครับก็จะได้รับ มอบหมายนะครับให้รับผิดชอบงานทางด้านนี้นะครับตลอดมาในช่วง 2-3 ปีที่ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการนะครับ หลังจากที่ได้ทำงานกับท่านมาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีนะครับก็คือจะมีการจัดประชุมทุกสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกันทุกสัปดาห์แม้ว่าช่วงนั้นจะเป็นการเจอกันออนไลน์นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ แต่เรา ทุกคนนะครับก็จะได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจความทุ่มเทความเสียสละ ในการทำงานของท่านอาจารย์มณเฑียรบุญตันนะครับซึ่งท่านทุ่มเทให้กับงานด้านคนพิการอย่างมากนะครับ การจัดประชุมนะครับปีหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะจัดประชุมกันไม่น้อยกว่า40ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาประชุมค่อนข้างนานนะครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมง เพื่อที่จะ หาแนวทางแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในเชิงนโยบายในเชิงกฎหมายหรือว่าในเชิงปฏิบัติให้แก่คนพิการ และผมเองนะครับก็จะสังเกตว่าแม้กระทั่งเวลาที่ท่านเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยนะครับ ท่านก็ยังคงทำงานท่านก็ ยังคงเข้ามาประชุมกับพวกเรานะครับแล้วก็ดำเนินงาน ในฐานะประธานของคณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง และท่านก็สามารถที่จะขับเคลื่อนงานจนก่อให้เกิดผลลัพธ์ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนพิการนะครับมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงแก้กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวหรือว่าไม่เกี่ยวกับคนพิการนะครับเช่นกฎหมายสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับกฎหมายเรื่องใบขับขี่นะครับกฎหมายเรื่องการเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงการจ้างงานนะครับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่สาธารณะในระบบขนส่งอะไรต่างๆเลยเนี่ยนะครับท่านก็จะอยู่เบื้องหลังนะครับของการ ที่จะให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะนะครับเพื่อให้ กฎหมายนโยบายต่างๆเหล่านี้นะครับตรงกับความต้องการของคนพิการมากที่สุดซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ก็ได้แสดงความ อาลัยนะครับต่อการจากไปของท่านสวมณเฑียรบุญตันก็คือท่านอาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์นะครับ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ ท่านเองก็ได้เขียนนะครับบทความสั้นๆ เพื่อที่จะเป็นการไว้อาลัยให้แก่การจากไปของท่านสวมณเฑียรบุญตันนะครับซึ่งผมก็จะ ขออนุญาตนะครับนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับ เมื่อเช้าวันที่2มีนาคม 2567 ข่าวการถึงแก่อนิจกรรม ของท่านสวมณเฑียรบุญตันก็สะเทือนใจผมมาก ผมยกเลิกสิ่งที่ตั้งใจจะทำในวันนั้นและคิดวกวนกับเรื่องนี้ เมื่อตั้งสติได้จึงค่อยปล่อยวางด้วยความเชื่อว่า อาจารย์คือผู้ที่มีบุญบารมีมากจึงจากไปโดยไม่เจ็บป่วยทรมาน แต่อดห่วงใยถึงครอบครัวของอาจารย์มณเฑียรไม่ได้ ผมไม่ได้ใกล้ชิดกับอาจารย์มากนัก ยังสะเทือนใจขนาดนี้ แล้วครอบครัวญาติมิตรและผู้ทำงานใกล้ชิดกับอาจารย์จะรู้สึกอย่างไร ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวของอาจารย์และทุกท่านที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม ความสูญเสียนี้ไม่ใช่ความสูญเสียของคนพิการแต่เป็นความสูญเสียของคนไทยและมนุษยชาติผู้ใฝ่หาสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียม อาจารย์มณเฑียรสนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์กับผมว่า ก็เพราะว่าการขับเคลื่อนการเมืองในเรื่องคนพิการ เราขับเคลื่อนนอกสภามาตลอด แล้วก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แม้ว่าจะได้ผลมากขึ้นหลังปี 2534 แล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นในปี 2540 ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่ากลไกของรัฐยังไม่เปิดรับคนพิการอย่างเต็มที่นะครับ เราก็เลยมองกันว่าการเมืองภาคพลเมืองอย่างเดียวหรือภาคประชาสังคมอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้นการเข้ามามีส่วนร่วมในกลไกทางการเมืองกระแสหลักก็มีความจำเป็น สนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆสนใจการมีส่วนร่วมทางการเมืองเชื่อว่าการเมืองจะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาหลายอย่าง คือมองการเมืองในแง่บวก ผมเป็นคนมองการเมืองในแง่บวก ผมคิดว่าเรารังเกียจการเมืองไม่ได้นะ แม้ว่ากระแสในบางช่วงบางจังหวะสังคม อาจจะทำให้รังเกียจนักการเมือง แต่เราไปรังเกียจการเมืองหรือกิจกรรมทางการเมืองไม่ได้ ผมทำงานกับอาจารย์มณเฑียรตั้งแต่ช่วงเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้วยกัน ผมเป็นนักปฏิบัติและผมได้เรียนรู้ความเป็นนักคิดจากอาจารย์มณเฑียร เป็นนักคิดที่มีแนวคิดในระดับสากล และอาจารย์ก็ได้นำความรู้และประสบการณ์ในระดับสากลเข้ามาบรรจุไว้ในกฎหมายคนพิการไทย รวมถึงแผนและนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่เราได้ร่วมกันผลักดัน ความใฝ่รู้ยิ้มสู้และไม่ย่อท้อของอาจารย์มณเฑียรปรากฏให้เห็นเสมอในการทำงาน ทุกเรื่องที่อาจารย์นำเสนอมาจากการค้นคว้าและเสนอต่อที่ประชุมด้วยไมตรีจิตอย่างไม่ย่อท้อแม้บางเรื่องต้องพูดซ้ำๆสักกี่ครั้งก็ตาม ก่อนครบ1 ทศวรรษ พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพ.ศ. 2550 ผมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์มณเฑียร ถึงสถานการณ์การขับเคลื่อนงานคนพิการในประเทศไทย อาจารย์กล่าวว่า ผมไม่กล้าไปตำหนิวิพากษ์ผู้นำเป็นรายบุคคลนะครับ ผมมองภาพรวมว่าตอนนี้ทุกคนก็บิซี่หรือว่ายุ่งกับการเฉลิมฉลองความมั่งคั่งที่มีอยู่ยังไม่กลับมาอันนี้น่ากลัวนะ ฉลองงานเลี้ยงนะอาจารย์อาจจะนานไปหน่อย จัดงานเลี้ยงมา9ปี หลังจากที่เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด เราก็จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองกันมา9ปี ผมว่างานเลี้ยงก็คงจะต้องเพลาๆลงกันบ้าง เป็นความห่วงใยของอาจารย์มณเฑียรที่มีต่อองค์กรคนพิการที่ควรมุ่งมั่นให้กับความสำคัญของงานพิทักษ์สิทธิคนพิการ อาจารย์มณเฑียรเป็นผู้รับใช้ที่ไม่ยอมจำนนอย่างแท้จริง ดังที่อาจารย์ได้ประกาศตัวในทุกเวที ผมทราบดีว่าบทบาทในฐานะวุฒิสมาชิกของอาจารย์มณเฑียรเหนื่อยหนักแค่ไหน อาจารย์ไม่ได้ทำงานแค่ในวุฒิสภา แต่อาจารย์ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจคนพิการและหน่วยงานในระดับจังหวัด อาจารย์นำพาสมาคมคนตาบอดและร่วมขับเคลื่อนกับองค์กรคนพิการอย่างเข้มแข็ง อาจารย์ไม่ได้ใส่สูทประชุมอยู่แต่ในสภาสูงเท่านั้น แต่อาจารย์เดินถนนกับเพื่อนคนพิการ อาจารย์ทำงานทั้งหน้าฉากและหลังฉาก อาจารย์ผลักดันสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคนพิการในกฎหมายสำคัญ ทั้งรัฐธรรมนูญ ปี 2540 2550 และ 2560 การเสนอให้บรรจุสาระสำคัญเกี่ยวกับคนพิการ ไว้ในกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐ การเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัล การตั้งกระทู้ถามและการติดตามการทำงานของรัฐในประเด็นที่คนพิการถูกละเมิดสิทธิ ครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้นำที่มีความรู้ความสามารถพร้อมสรรพกับประสบการณ์อย่างโชคโชน ที่สำคัญที่สุดคือเป็นผู้นำที่เสียสละมีความกล้าหาญและอยู่ในตำแหน่งสำคัญนับไม่ถ้วนในสังคมไทย การจากไปของอาจารย์มณเฑียร นอกจากความสูญเสียและต่างเสียใจแล้ว จึงเป็นมรณานุสติที่จักต้องใคร่ครวญถึงวิถีชีวิตแห่งสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียม ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์มณเฑียรบุญตันได้จุติบนสวงสวรรค์และสู่นิพพานเป็นนิรันดร ดร.สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์ในนามมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ ลงวันที่ 6 มีนาคม 2567
There's something in your hands, there's something you can give. There's something in your heart, there's something you can do to make the world better. We need a partnership, and it's the reason why we are here. ในมือเรามีพลัง ในใจเรามีศรัทธานำพาเราไปในทิศทางเพื่อความเป็นธรรมเท่าเทียม เพื่อให้โลกนี้เต็มเปี่ยมดีกว่าโลกเก่าใบเดิม นั่นคือเหตุผลที่เรา มาพบกัน ด้วยหัวใจ Empower, empower, let's hold our hands and move on together. Empower, empower, it's the mission of us all. Still people in dire need, still barriers in life, still people left behind, still attitude to change to make the world better. We need a change agents and we're the ones who will carry on. ยังคงมีคนลำบาก ยังคงมีคนถูกลืม ยังคงมีความคิดผิดที่เราต้องคิดเปลี่ยนแปลงสร้างทัศนคติเพื่อช่วยโลกใหม่ใบเดิม พวกเราจะดำเนินการให้ได้มา ด้วยพลัง Empower Empower ประสานมือเป็นหนึ่งก้าวไปด้วยกัน Empower Empower ประสานใจตลอดกาล Empower Empower Let's hold our hands and move on together. Empower, empower, it's the mission of us all. Inclusive society is never far to reach. It's all up to us to make it happen. There's a long way to go. We've committed our lives. We give it up on giving up. Empower, empower, let's hold our hands and move on together. Empower, empower, it's the mission of us all. Empower, empower, ประสานมือเป็นหนึ่งก้าวไปด้วยกัน Empower, empower ประสานใจตลอดกาล Empower, empower, let's hold our hands and move on together. Empower, empower, it's the mission of us all.
คุณผู้ฟังครับนี่ก็คือเพลง Empower นะครับที่ขับร้องโดยน้องตั๊กอธิศรีสงเคราะห์นะครับผมก็เป็นคนที่เรียบเรียงเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยนะครับได้จัดงาน World Blind Union นะครับเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับซึ่งเพลงนี้นะครับท่านสว.มณเฑียรนะครับก็ได้นำไปใช้นะครับ ประกอบการจัดงาน World Blind Union ในครั้งนั้นที่ประเทศไทยด้วยครับ คุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่า ท่านอาจารย์มณเฑียรบุญตันหรือว่าท่านสว.มณเฑียรบุญตันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งผู้นำคนพิการที่ยิ่งใหญ่ในแวดวงคนพิการที่เราเคารพนับถือ เนื่องจากว่าอาจารย์เองก็ได้สร้างคุณูปการมากมายเพื่อการเข้าถึงสิทธิและความเสมอภาคของคนพิการ ขอให้อาจารย์หลับสบายไปสู่สุคติและอยู่ในภพภูมิที่ดีอาจารย์จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการที่สนับสนุนรายการของเรามาตลอดครับคุณผู้ฟังอย่าลืมไปติดตามรายการรวมใจเป็นหนึ่งใน Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
เขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส